الحمد لله المذكور بكل لسان المشكور على كل إحسان خلق الخلق ليعبدوه وأظهر لهم الآيات ليعرفوا ويسر لهم الخير ليصلوا ذو الفضل العظيم والخير العميم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا نحصي ثناء عليه ونشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله أحب العباد إليه صلوات ربي وسلامه ورحماته وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه الأرقياء الأبرار والتابعين ومن تبعهم بإحسان وإيمان ما تعاقب الليل والنهار أما بعد فيا أيها المسلمون خير ما نتواصى به تقوى الله وطاعته واتباع رسوله وسنته وبذلك الفلاح والخير والصلاح فيا عباد الله لقد قال تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ท่านพี่น้องที่รักยิ่งนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ สิ่งที่ดีที่สุด ที่พวกเรานั้น จะต้อง กำชับ สั่งเสียกันตลอดเวลา ก็คือการตักวะลลอฮ์ ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ การตออัตเชื่อฟังปฏิบัติ ตามพระองค์ และปฏิบัติตาม รอซูล ของพระองค์ และสุนนะห์ แบบอย่าง จากรอซูลของพระองค์ เพราะด้วย ดังกล่าวนี้เท่านั้น ที่เรานั้นจะรับความสำเร็จ ได้รับคุณความดี ได้รับการแก้ไข ต่อการงานในชีวิตของเรา ท่านพี่น้องครับ มีคำถามที่เกิดขึ้น มากมาย ต่อสภาพ ของเรา ของชาวโลก ในปัจจุบันนี้ ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ทำไม บรกัตความจำเริญ ต่างๆในปัจจัยยังชีพของพวกเรานั้น ได้เหือดหายไป ทำไมฝนฟ้าต่างๆจึงไม่ ตกตามฤดูกาล สภาวะของดินฟ้าอากาศ ทำไมจึงเปลี่ยนแปรไป เพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศนั้น มีผลต่อการเจริญงอกงาม ของปัจจัยยังชีพมากมาย ยังมีคำถาม อีกมากมายว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ จิตใจของผู้คนในยุคนี้ เลวร้ายลง ทำไมผู้คนในปัจจุบันนี้ จึงมีการ อาฆาตมาตร้าย กันมากขึ้น ตั้งแต่ผู้คนที่เป็นสามีภรรยา อยู่กันมาหลายๆปี มีลูกมีหลาน ทำไมเพื่อนบ้านถึงในปัจจุบันนี้ จึงรังเกียจกัน จึงไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สิ่งที่มันเป็นความผูกพัน ในอดีตเราจะพบเห็นถึงความรัก ความจริงใจ ความช่วยเหลือเกื้อกูล ที่มนุษย์มีต่อกันนั้น มันได้จางหายไป ในโลกปัจจุบันนี้ ท่านพี่น้องครับ สิ่งที่ มนุษย์ ได้ประสบกับความยากลำบาก ในลักษณะต่างๆนั้น เกิดขึ้นมากมาย ตลอดจนสิ่งที่มนุษย์จะต้องเผชิญ กับความยุ่งยากวุ่นวาย ที่เกิดขึ้น ท่านพี่น้องครับ เราจะเห็นว่า นอกจากสถานการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นนี้แล้ว มนุษย์ต้องเผชิญ กับสิ่งที่ มนุษย์เรียกว่าภัยธรรมชาติ ไม่ว่าความแห้งแล้ง น้ำท่วม แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ไฟป่า สถานการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น ในหน้าแผ่นดินนี้มากมาย ท่านพี่น้องครับ เราลองมาพิจารณาถึงสาเหตุ ของการก่อเกิดสิ่งเหล่านี้ เราจะพบว่า ความผิด บาปต่างๆ มันง่ายเหลือเกินในการที่มนุษย์นั้นจะกระทำ และมันแพร่กระจาย ในสังคมของมนุษย์ จนกระทั่งมนุษย์เห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติ คนในยุคปัจจุบันนี้ ฝ่าฝืน ออกห่าง จากผู้สร้าง ผู้ที่ทรงอภัย ผู้ที่ มีบุญคุณต่อมนุษย์อย่างมากมาย ท่านพี่น้องครับ เพียงอายะห์อัลกุรอานอายะห์เดียว ที่พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้กล่าวถึง โรคร้ายที่มันระบาดอยู่ในสังคมของมนุษย์ และพระองค์ก็ยัง ได้ชี้ชัด ให้ถึง การที่ มนุษย์นั้น จะเยียวยา ต่อโรคร้ายที่ระบาดอยู่นั้นได้ พระได้ตรัสไว้ว่า ซะฮรัลฟะซาดุฟิลบัรริวัลบะฮริบิมากัซบัตไอดินนาส ลิยุซิกะฮุมบะดัลลซีอามิลูละอัลละฮุมยัรญิอูน บอกว่าการบ่อนทำลาย ทั้ง ทางบกและทางน้ำ ด้วยกับน้ำมือของมนุษย์ ที่กระทำหรือขนขวายไว้ เพื่อที่พระองค์นั้นจะให้พวกเขา ได้ลิ้มรส บางส่วน ที่พวกเขากระทำ ละอัลละฮุมยัรญิอูน ทั้งนี้เพื่อให้พวกเขานั้น จะได้กลับเนื้อกลับตัว จะได้แก้ไขพฤติกรรมของพวกเขา ครับท่านพี่น้องทั้งหลาย มนุษย์จะต้องกลับเนื้อกลับตัว จากการงานที่ มันทำลาย การงานที่สร้างความเสียหาย มนุษย์จะต้องแก้ไขสภาพ ที่มนุษย์นั้นเป็นอยู่ เพื่อให้มนุษย์นั้น จะได้มากระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มนุษย์จะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ ด้วยกับการงานที่ดี ด้วยกับ ความซื่อสัตย์ในการที่จะกลับเนื้อกลับตัวเตาบัตต่อพระองค์ ครับในฐานะที่พวกเราเป็นมุสลิมนั้น การที่ พวกเรานั้น จะใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ เพื่อได้รับความเมตตาจากพระองค์ และการที่พวกเรานั้น จะปกป้อง ตนเองให้พ้นกับ สิ่งที่เป็นมะซียะห์สิ่งที่เป็นบาปทั้งหลายนั้น คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา ในทุกๆสภาพการ ดังที่อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ว่า ยาอายุฮัลลซีนะอามานุสกุรุลลอฮะซิกรันกะซีเรา วะซับบิฮูบุกเราะตะวาซีลา โอ้มนุษย์ทั้งหลาย โอ้ บรรดาผู้ซึ่งอีหม่านทั้งหลาย จงรำลึก ถึงอัลลอฮ์ ด้วยการรำลึกอย่างมากมาย และจง แซ่ซ้องสดุดีต่อพระองค์ ทั้งในยามเช้าและยามเย็น ท่านพี่น้องครับ ฉะนั้นคนที่มีสติปัญญานั้น จะต้อง รำลึกถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลา รำลึก ในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นทรง สั่งใช้ รำลึกในสิ่งที่ อัลลอฮ์นั้นทรงห้าม อัลลอฮ์ยังได้ตรัสว่าอัลลซีนะอามานูวะตัตมิอุนนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ คือผู้ซึ่ง ศรัทธาในอัลลอฮ์ และหัวใจของเขานั้น มีความสงบ ด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินุลกุลูบ พึงรู้ไว้เถิดว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นจะทำให้หัวใจนั้นสงบ ท่านพี่น้องครับ การรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้น เป็นอิบาดะห์ ง่ายๆ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้อง ทุ่มเทมากมาย จนต้องเสียเลือดเนื้อ แต่ว่า ซิกรุลลอฮ์นั้น ท่านพี่น้อง ต้องการหัวใจที่มันมีชีวิต สติปัญญา ที่จะต้องให้ควร ฉะนั้นซิกรุลลอฮ์นั้นจึงเป็นอิบาดะห์ที่มีความสำคัญ และส่งผลมากมาย ให้กับตัวมนุษย์เอง และมันเป็นอิบาดะห์ที่ทุกๆคนในสังคมนั้นทำได้ จะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่ คนรวยคนยากจน ผลของมันนั้น เทียบเท่ากับญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอาลาอักบิรุกุมบิค็อยริอามาลิกุมวะอัซกาฮาอินดามะลีกิกุม วะอัรฟาอิฮา ฟีดรยาติกุม ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า ฉันไม่เคยบอกพวกเจ้าเลย ถึงการงานหนึ่งที่เป็นการงานที่ดี ต่อการงานของพวกเจ้า และเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าอย่างยิ่ง หน้าที่ ผู้ที่ มีกรรมสิทธิ์ในตัวพวกเจ้า ก็หมายถึงอัลลอฮ์ และจะทำให้พวกเจ้านั้นมีความสูงส่ง มันดียิ่งกว่าพวกเจ้านั้น ได้รับ ทองและเงินซะอีก วะมินอันตัลเกาอาดูวะกุมกอดัน ฟะตัดริบูอานากะฮุมวะยัดริบูนะ อานา กะกุม และมันดียิ่งกว่าการที่พวกเจ้าจะต้องเผชิญกับศัตรูในวันพรุ่งนี้ ในอันที่พวกเจ้าจะเกณฑ์ฆ่าพวกเขาและพวกเขาก็จะเกณฑ์ฆ่าพวกเจ้า กอลูบาลาพวกเขากล่าวว่าหาไม่ได้ท่านรอซูลุลลอฮ์ กอลาซิกริลลา ท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าที่ดียิ่งกว่าสิ่งเหล่านั้นนั้นก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ มีชายคนหนึ่ง มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ และมาปรารภกับท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า บทบัญญัติของอิสลามนั้นมันมากเหลือเกินสำหรับตัวเขาอะ เขาขอให้รอซูลุลลอฮ์นั้น ได้แนะนำ ด้วยกับสิ่งที่มันง่ายสำหรับเขา ที่เขาจะปฏิบัติและทำให้เขาได้รับญันนะห์ พระรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวกับชายคนนั้นว่าลายาซาลุลิซานุการอติบันมินซิกริลลาห์ ถ้ารอซูลุลลอฮ์บอกว่า ลิ้นของเจ้านั้น ยังอ่อนไหวเปียกปอนไปด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์หรือไม่ นั่น หมายถึงว่าถ้าตราบใดที่ ตัวเรานี่รำลึกถึงอัลลอฮ์ เราแสดงออก อย่างที่รอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวกับชายคนนี้ว่าลิ้นของเจ้านั้น รำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่หรือไม่ล่ะ เรามีซิกรุลลอฮ์ตั้งแต่เราตื่นนอน จนกระทั่งเราเข้านอน ฉะนั้นเนี่ย ตราบใดที่ เขายังรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่นั้นเนี่ย นั่นคือการที่จะนำพาเขาไปสู่ญันนะห์สวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ ท่านพี่น้องครับ ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิม ประโยชน์ สองอย่างที่มีความสำคัญ ในการที่ ระลึกถึงอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ สิ่งแรก ท่านบอกว่าการที่เรา รำลึกถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลา เราจะ ได้รับความปลอดภัย จิตใจเราจะมีความสงบ แต่การที่เราลืมอัลลอฮ์นั้น จะทำให้เราเผชิญกับความยากลำบาก ไม่ว่าการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ หรือการที่เราต้องจากโลกใบนี้ไป การที่เราลืมอัลลอฮ์นั้น เราจะลืมตัวของเราเอง ในการใช้ชีวิต ที่ถูกต้องที่ดีงามในดุนยานี้ และเราก็จะลืมการลงโทษในอาคิเราะห์ อย่างที่สอง การซิกรุลลอฮ์นั้น มันจะให้พลัง มันจะให้เรานั้นมีความกระฉับกระเฉง เรา จะเห็นว่าคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์นั้น มีความมั่นใจ บางครั้งเนี่ย คนคนนั้นจะกระทำในสิ่งที่ เขาเองนั้น ไม่คิดว่าเขาจะกระทำได้ จะปฏิบัติได้ ฉะนั้น คนที่ซิกรุลลอฮ์นั้น หัวใจจะมีความสงบ จะมีความเบิกบานในการเผชิญในสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น บนโลกใบนี้ ท่านพี่น้องครับ การรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้น เราจะต้องรำลึกด้วยหัวใจ ด้วยลิ้นและการกระทำการรำลึกด้วยหัวใจ ก็คือการคิด ใคร่ครวญ ในสิ่งที่เป็นคำสั่งอัลลอฮ์ในอายะห์อัลกุรอานต่างๆในสิ่งที่เป็นซีฟาต ในสิ่งที่เป็นพระนามคุณลักษณะของอัลลอฮ์ ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ว่า อินนะฟีคอลกิสสมาวาติวัลอัรฎิวักติลาฟิลไลลิวันนะฮาริ ละอายาติลลิอูลิลอัลบาบ แท้จริง ในการสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน ในการที่ กลางคืนและกลางวันนั้น ได้ติดตามกันไป นั่น แท้จริงแล้วสำหรับคนที่ ใช้สติปัญญา ใครล่ะครับที่เป็นคนที่ใช้สติปัญญาที่มีสมอง อัลลซีนะยัซกุรูนัลลอฮะกิยามันวะกุอูดันวะอะลาจุนูบิฮิมวะยะตะฟักกะรูนฟีคอลกิสสมาวะติวัลอัรฎิร็อบบะนามาคอลักตะฮาซาบาติลาซุบฮานะกะฟะกินาอะซาบันนาร บรรดาผู้ซึ่ง พวกเขาลำลึก ถึงอัลลอฮ์ในสภาพที่พวกเขายืนพวกเขานั่ง และพวกเขานอน และพวกเขาไปพิจารณาในการสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน พวกเขาจะกล่าวว่าร็อบบานามาคอลักตะฮาซาบาติลา โอ้พระผู้เป็นเจ้าของเรา สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนี้ ไม่ได้ไร้สาระ ซุบฮานะกะฟะกินาอะซาบันนาร มวลสรรเสริญสำหรับพระองค์ขอพระองค์ทรงให้พวกเรานั้นพ้นจากไฟนรกด้วยเถิด أقول لكم ما تسمعون وأستغفر الله وسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه غفور رحيم.